อยากให้หยิ่นและวอร์มองภาพตัวเองในอนาคตไว้ยังไงบ้างคะในตอนนี้ คืออยากเห็นตัวเองสำเร็จอะไรอีก
อยากมีความสุขครับพี่
อยากมีความสุข
อืมอ่ามีความสุขแล้วก็สุขภาพดี ไปพร้อมๆกัน
ค่ะ
ผมว่าจริงๆชีวิตแค่นั้นแหละ
อืม
มันไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นเลยครับ เราต่อให้ถ้าเกิดเรามาโฟกัสว่าเราอยากสำเร็จเรื่องงานไปเรื่อยๆอะเราก็ไม่พอใจมันอยู่ดี
ค่ะ
เราก็อยากจะเก่งขึ้นไปในอีกแบบ อยากจะท้าทายตัวเองไปเรื่อยๆ ผมว่ามันเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์อยู่แล้วอะครับ เพราะฉะนั้นผมมองภาพตัวเองขอให้ทุกๆวันมีความสุขไม่เครียดแล้วก็แข็งแรง
เท่าที่ฟังแล้วก็ดูเหมือนอย่างหยิ่นเองก็ทำงานจนสามารถแก้ปัญหาเรื่องการเงินของที่บ้านได้เรียบร้อยวอเองก็เช่นกันก็ไม่มีอะไรที่ดูต้องกังวลแล้ว ถ้าอย่างนั้นตอนนี้ passion ในการทำงานของทั้งคู่คือทำไปเพื่ออะไรคะ
ผมก็ยังรู้สึกอยู่ว่าว่าผมยังมีประโยชน์อยู่
อืม
เออยังยังยังมีประโยชน์ยังมีสิ่งที่อยากทำอยู่แล้วก็แล้วก็รู้สึกว่าเออมันมันยังไม่จบ
อืม
มันยังรู้สึกว่ายังทำอะไรได้อีกเยอะยังมีบางอย่างที่ที่อยากทำ
อยากจะแบบ
ใช่ฮะ
ลองต่อเนาะ
ยังลองต่อได้อยู่
อืมอืมแล้วหยิ่นล่ะครับ
ผมว่าก็มันมันเรายังรู้สึกว่ามันเป็นงานที่เรายังท้าทายกับมันอยู่ด้วยคือคืองี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามานั่งโฟกัสจุดประสงค์เดียวคือคำว่าเงินอะ
ค่ะ
คือณวันนี้ผมไปได้เลยนะผมไม่ได้อยากรวยหลายร้อยล้านหรืออะไรแล้วออกคือผมค่อนข้างพอใจด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่ามันไม่ใช่แค่ว่าเรื่องเรื่องเงินไง
อืม อืมอืม
เราคือเราระหว่างทางที่เราทำงานมาครับคือ passion การแสดงก็ยังอยู่ที่เล่าไปเราก็ยังอยากมีบทบาทหรือว่าตัวงานที่เรายังอยากมีโอกาสเข้าไปทำอยู่ด้วยบวกกับผู้คนระหว่างทางด้วยครับก็คือแฟนๆนี่แหละทุกตลอดเวลาหลายปีที่ทำงานมาเนี้ยเราจะเจอแฟนคลับที่เห็นหน้าบ่อยๆอยู่ตั้งแต่ปีต้นๆจนถึงตอนนี้เขาไม่ไปไหนอะ
จนถึงตรงนี้ ก็ยังอยู่กับเรา
ผมทิ้งผมรู้สึกว่าผมทิ้งเขาไม่ลงอะ
อืม อืมอืม
มันถ้าว่าตรงๆอะผมไม่ได้อยากดังขึ้นไม่ได้อยากมีชื่อเสียงมากขึ้นเพื่อให้คนใหม่ๆเข้ามาแต่ว่าณวันนี้คนที่อยู่กับเรามาตั้งแต่ต้นๆเขายังหาเวลาว่าง
อืม มา support เราตลอดมาเจอเรา
มาหาเราได้ในในในงานต่างๆทั้งที่เขาเองก็ทำงานหรืออะไรเงี้ยแล้วยังเจออยู่ตลอดผมว่าผมออกไปไม่ลงอ่ะเพราะว่าเขายังไม่เบื่อเราเลยอ่ะแล้วหมายความว่าวันหนึ่งที่เราพอใจแล้วเราจะเดินออกไปง่ายๆมันก็มันก็มันก็ไม่ใช่มันอาจจะต้องหาค่ากลางกันให้พอใจกันทุกฝ่ายแล้วถึงเวลานั้นจริงๆผมเชื่อว่าก็ก็คงจะเป็นเวลาของเราเอง
ค่ะ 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 อยากให้หยิ่นและวอมองภาพตัวเอง ในอนาคตไว้ยังไงบ้างคะในตอนนี้ คืออยากเห็นตัวเองสำเร็จอะไรอีก
อยากมีความสุขครับพี่
อยากมีความสุข
อืมอ่ามีความสุขแล้วก็สุขภาพดี ไปพร้อมๆกัน
ค่ะ
ผมว่าจริงๆชีวิตแค่นั้นแหละ
อืม
มันไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นเลยครับเราต่อให้ถ้าเกิดเรามาโฟกัสว่าเราอยากสำเร็จเรื่องงานไปเรื่อยๆอะเราก็ไม่พอใจมันอยู่ดี
ค่ะ
เราก็อยากจะเก่งขึ้นไปในอีกแบบอยากจะท้าทายตัวเองไปเรื่อยๆผมว่ามันเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์อยู่แล้วอะครับเพราะฉะนั้นผมมองภาพตัวเองขอให้ทุกๆวันมีความสุขไม่เครียดแล้วก็แข็งแรง
อืม
เลยอะไรเงี้ยสมมุติว่าถ้าไม่แข็งแรงอะอยู่ๆป่วยเป็นโรคร้ายแรงแล้วกันโหจบแล้วทุกวันเครียดหรืออะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นสองสิ่งเนี้ย
อืม ค่ะ ต้องไปด้วยกันเนาะ
ขอแล้วกันขอให้อนาคตเป็นอย่างนั้น
ค่ะ